อะไร สวัสดีเลยนะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวที่ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาเจอกับไลฟ์สด กับกริปอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ
อือฮึ
อืม
วันนี้เรามานำเสนออะไรคะ
วันนี้เรามีเอ่อเป็นเจดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมีเจดสวยๆนะคะ มานำเสนอลูกค้าให้ลูกค้าได้ ได้ลอง
อ่า
ชม
ได้
นะคะสำหรับวันนี้เรามีเจดหลากหลายเลยนะคะ วันนี้มีหลายแบบมีหลายขนาดนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอข้อมือนะคะ แต่วันนี้เราจะเน้นเป็นข้อมือซะส่วนใหญ่นะลูกค้านะสำหรับ เจดนะคะ วันนี้ อืม
ก็วันนี้เราเป็นเจดสีเขียวนะคะ แล้วเจดก็มาจากประเทศพม่าเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
ก็คือเจดเราก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ประเทศพม่าก็จะมีเจดคุณภาพค่อนข้างดี วันนี้เราก็มานำเสนอสินค้าดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเจดจากประเทศพม่านะคะ เจดสีเขียวเนาะทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ
อืม
เจดนี่ก็คือว่าเออมันมีเป็นพันๆปีแล้วก็ ประเทศจีนก็ชอบสวมใส่กันมากเนาะคนคนจีนจะชอบสวมใส่มาก
ใช่แล้วค่ะ
เพราะเขาเชื่อว่า
ใส่แล้วจะ
สวม ดี
มั่นคง
ร่ำรวยนะแล้วก็ทำให้แบบว่า
ร่ำรวยประมาณนี้ค่ะ
เออ อายุยืนยาว
ค่ะ
แบบว่าอายุยืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็เลยจะชอบ
ค่ะ
เอ่อ สวมใส่เจดกันนะคะแล้วก็นอกจากเจดแล้วเนี่ยเราก็มี
อืม
Tiger Eye เนาะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีเสือเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีหลายคนที่เขาชื่นชอบ Tiger Eye นะ วันนี้ Tiger Eye ก็มีแบบเป็นทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะ
ค่ะ
Tiger Eye ของเราก็จะมาจากที่ประเทศแอฟริกานะคะ อันนี้ก็จะเสริมดวงเหมือนกันเป็นหินแห่งความโชคลาภเนาะ เป็นทั้งความโชคดี โชคลาภหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเอ่อ Tiger Eye ทุกคนก็
ใส่แล้วก็จะ
ดีกับตัวเรา
ดีกับตัวเองเนาะอืม
ก็อันนี้ก็คือผู้ชายใส่ก็ได้ผู้หญิงใส่ก็ได้ วันนี้เรามีลูกเล็กมาให้ผู้หญิงใส่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าลูกใหญ่ไปผู้ชายมันจะใส่แล้วมันจะเหมือนใหญ่เกินข้อมือเรา
ค่ะ
เราก็จะมีทั้งลูกใหญ่กับลูกเล็กเป็นไซส์ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงให้ได้เลือกชมกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วเนาะ
ก็ วันนี้เราก็ไม่เสียเวลามาเริ่ม
เรามาเจอกับชิ้นแรกเลยนะคะสำหรับเจดเจดวันนี้นะ
อืม อันนี้
อ่า วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็น หยกสีเขียวนะคะ เป็นเจดสีเขียวเนาะสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้ก็ อ่ะ ก็ขนาดของเจดนะ ขนาดของเจดเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลนะลูกค้านะเอ่อความ
อืม
ความ เอ่อ เขาเรียกนะ เศษห้าเศษ
เส้น เส้นเส้นรอบวงอ่ะของของตัวเจดอยู่ที่สองนิ้วนะคะ
อ่า
ถ้าหากว่าไอตัวเส้นรอบวงสองนิ้วตรงนี้
ตัวเส้นเส้นผ่าศูนย์กลางสองสองนิ้ว
เส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วก็คือหมายความว่าในข้อมือเนี่ยประมาณ หกจุดห้า นิ้ว
อือฮึ
นะคะ
หรือว่าถ้าตีเป็นเซนติเมตรก็ยาวประมาณสิบหก
ใช่
สิบหกเซนนั่นเองนะคะ
อ่ะ อันนี้เป็นสีเขียวน้องช่วยโชว์ให้
อ่ะเป็นสีเขียวอ่ะเป็นสี
ให้ลูกค้าดูหน่อยอ่ะ
นี่นะมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เออ
ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นชามอ่ะเป็น
อืม
เป็นตัว เป็นตัวขั้นนะคะ
ตัวขั้นนะคะ
เป็นตัวชาม
เหมือนเป็นเหมือนจะคล้ายจะเรียกว่าตะขอไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มันไม่ใช่ตะขอนะ มันเป็นตัวชาม ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ตัวชามอ่ะ อืม นั่นแหละ
<laughs> ตัวชาม
<laughs> เออ ก็อันนี้ก็คือแบบว่าไม่ให้มันดูแบบว่าเป็นแค่ลูกปัดอย่างเดียว
อ่ะนี่นะคะ
เอ้ย เป็นแบบเป็นตัวหยก เป็นลูกปัดอย่างเดียว ก็คือว่ามีตัวขั้นนะคะ เขาเรียกว่าชามอะค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวขั้นให้มันดูแล้วแบบว่าเออดูน่ารักขึ้นมาหน่อยนึงนะ
ใช่ค่ะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะไม่ล้นจนเกินไปถ้าถ้าใส่แค่เจดอย่างเดียวนะคะก็จะมีตัวขั้นนิดนึงนะลูกค้าเนาะนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าดูคลิปวิดีโอกับภาพนิ่งได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยเราถ่ายจากสินค้าจริงเลยนะตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่ อืม อันนี้ เออขนาดก็ เจ็ดจุดห้า ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เกินไปผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ
ใช่ ผู้หญิงก็ใส่ได้กำลังน่ารักค่ะตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวถ้ามาอยู่ในข้อมือ
ใช่ เราใส่เอาอะไรกันเอาดิ
ฝั่งไหนฝั่งนี้ก็ได้อ่ะฝั่งขวาก็ได้อ่ะนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวหนูหันหันอันนี้ให้นี่ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเจดหยกสีเขียวนะลูกค้านะตัวนี้นะคะนี่เลยจะประมาณนี้นะ
เอออะไร อืม อันนี้ หยกพม่านะ เราหาไม่ค่อยได้
อือฮึ
ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เราก็ไปได้หยกจากพม่ามา อันนี้ก็คือคนซื้อค่อนข้างเยอะ เราก็คือทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็อันนี้มีคนชื่นชอบการใส่หยกค่อนข้างมากเลย คนไทยก็เป็นแบบคล้ายๆคนไทยเชื้อสายจีนเนาะ
อืม
ก็จะชอบชื่นชอบการใส่หยก
ค่ะ ใช่แล้ว
อืม
นี่นะเอ่อสามารถวัดขนาดของลูกค้าได้นะคะสำหรับเส้นนี้เนี่ยอยู่ราคาที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าจ๋านี่เลยสวยนะงานจริงสวยมากๆเลยนะคะเป็นหยกเขียวนะลูกค้านะ
ใช่ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดนะมัน
ไม่ขาดนะคะ
มันสามารถยืดได้เออ
มันยืดหยุ่นยืดหยุ่นได้นะคะสำหรับเส้นนี้เนาะ
มันเป็นยางยางเนาะ อืม ลอง ลองลองยืดดูก็ได้นะเนี่ย
อืม อ่าแข็งแรงนะแข็งแรงนะคะ
มันแน่น มันค่อนข้างแน่นเลยอืม
ค่ะ ตัวนี้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับเส้นนี้นะคะท่านใดที่สนใจนะ
อืมฮึ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าอยากเห็นสินค้าจริงก็
สามารถบอกเราได้
สามารถบอกเราได้นะคะนัดแนะเราได้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ
อ่า ต่อไปนะ อันนี้ก็จะน่ารักหน่อย เพราะว่ามันเป็นรูปคล้ายๆเป็นแมวเหมียว
<laughs> เป็น
ใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็นแมวเหมียว
ค่ะ อันนี้เส้นนี้ก็หยกสีเขียวเช่นกันนะคะตัวนี้ตะขอน่ารักนะ
อันนี้
จะเป็นเหมือนถุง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 ทองนะคะ
มี ถุงทอง
ตัวนี้
อันนี้ก็เหมาะกับผู้หญิงเนาะ เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็น
นี่น่ารักค่ะ
เออเป็นตัวแบบว่าไอตัวชามตัวนี้จะเป็นสีแดงๆเนาะ เหมาะกับผู้หญิง
ค่ะ
แล้วก็มีห้อยตุ้งติ้งน่ารักนิดนึงนะคะแต่ว่าตัว
ค่ะ
เอ่อ ตัวไอตัวหยกนี่คือความขนาดของมันจะเท่ากับเมื่อตะกี้นะคะเจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้ามิลนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหยกนะคะตัวนี้
ค่ะ สร้อยข้อมือทุกเส้นนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วเนาะก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สอง
อืม สองนิ้ว
ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นความยาวตีแล้วก็ประมาณ หกจุดห้า นะคะ
ถ้าแบบเป็นเซนติเมตรก็สิบหกเซนติเมตรนะลูกค้านะ
ใช่
อืม
อันนี้ราคาเท่ากันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ เพราะว่า เออมันขนาดเท่ากัน เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เจ็ดจุดห้า
ค่ะ
มิลนะคะ
เจ็ดจุดห้ามิลเนาะ
อืม
ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะสำหรับเอ่อตัวตัวหยกนะคะกำลังพอดีนะคะ
ใช่ กำลังพอดี อ่ะลองสวมใส่ดูนะคะ
อ่ะ ถ้าอยู่ในนิ้วก็จะไปอยู่ในข้อมือ อยู่ในข้อมือก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเป็นแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะลูกค้านะน่ารักนะคะ
อืม
ตัวนี้
อันนี้เหมาะกับคุณผู้หญิง
ค่ะ
ที่ต้องการใส่นะใส่
อืม
อันนี้ก็คือว่าเหมาะที่จะใส่แบบว่าใส่ได้ตลอดนะ
นี่
ไม่ว่าจะใส่ไปที่ทำงานหรือว่าใส่ไป
ค่ะ
เอ่อ เจอเพื่อนเจอฝูงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ได้ทุกโอกาส เพราะว่ามันไม่ใหญ่เกินไปไม่เถอะทะนะเหมาะมาก
ค่ะ ใช่ ใส่คู่กับนาฬิกาก็ได้นะคะ อืมน่ารักดีค่ะ
ใช่
อ่า ตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
นะ
บาทนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ นี่
อ่า
เป็นเหมือนลูกแมว
ใช่ คล้ายๆลูกแมว แล้วก็มีห้อย
ใช่คล้ายลูกแมว ห
ห้อ้ยตุ้งติ้ง
อยตุ้งติ้ง
น่ารัก
ถุงทองข้างล่างนะคะ นี่
อือฮึ อ่า ต่อไปเป็น Tiger Eye อันนี้จะเป็นลูกผีเสีย
โอเค
อันนี้
ปีเสียเหมือนลูกลูกแมวป่ะ
ไม่ อันนี้มันเป็นลูก ลูก
<laughs> น่ารักอ่ะ
น่าจะเป็นลูกผีเสียเปล่า
อืมปีเสียแหละ
อืม
ใช่ นี่นะคะสำหรับเส้นนี้น่ารักมากๆเลย Tiger Eye เดี๋ยวนะ
อันนี้ Tiger Eye มันจะเป็นหลายๆสีเนาะ
ค่ะนี่
มันจะมีเฉดของมันนะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไล่กันไป มีสีน้ำตาล สีม่วง ออกดำๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
อืม
งานจริงก็จะเงานะคะ ลูกค้าตัวนี้
ใช่ แล้วก็จะมีลายตัวลูกปัดเนี่ยมันจะมีตัว Tiger Eye ปกติมันจะมีคล้ายๆมีเส้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่บนลูกปัดของมันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพลอยธรรมชาติหมดเลยนะ
อืม
ไม่ ไม่ใช่เป็นงาน ไม่ได้เป็นงานปลอมนะ เป็นพลอยธรรมชาติ อันนี้ก็จะขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้านะ
หกจุดห้า มิลนะลูกค้านะนี่ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม มันก็จะไล่สี มันจะไล่สีมีตั้งแต่สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีม่วงสีดำเออ
สีดำ สีแดงแด
สีดำสีดำอมม่วงแดงๆหน่อยนะคะ
ง ใช่ค่ะออกส้มๆ แล้วก็มันจะเป็นเหมือน
ใช่
เอ่อ Tiger Eye ค่ะ เหมือนมันเป็น
เป็นเส้นใยอยู่ข้างใน
เป็นเส้นใยนะคะ ตัวนี้นะคะ
อืม
นี่เลย
อันนี้ก็เหมาะสมมากนะคะ สำหรับใส่ใน เอ่อ ปี เสือนี้
สำหรับปีนี้นะคะก็เป็นปีเสือเนาะ
ใช่ เพราะว่าอันนี้เป็นเออ
ชื่อ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า Tiger Eye นะคะ
ใช่ Tiger Eye อันนี้เป็นหินแบบว่าเกี่ยวกับพวกโชคลาภเนาะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดวง
ค่ะ
ความโชคดีต่างๆนะคะ แล้วยิ่งผนวกกับเออลูกผีเสีย วันนี้เราไม่ได้เอาพ่อแม่ผีเสียมานะ
<laughs> วันนี้เอาลูกผีเสียมานะคะสำหรับวันนี้นะ
<laughs> วันนี้เรา ผีเสียก็รู้อยู่แล้วนะคะ เป็นสัตว์มงคลนะคะ ในการเขาเรียกว่าดูดซับเนาะ
นี่ ค่ะ
เอาเงินเข้ามาในปากแล้วมันก็ไม่มีทวารเงินก็จะอยู่ในตัวมัน
ก็จะเก็บ กักเก็บอยู่ในในท้องในตัวนะ
ตัว อืม
ตัวนี้
ก็เงินก็จะไม่หลุดไปไหนนะคะ อันนี้เราเอาแค่ลูกมา
ค่ะ
ก็อันนี้เหมาะกับเอ่อทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนาะเพราะว่า
มา ใช่น่ารักดี
เม็ดมันเขาเรียกว่าลูกไอตัว Tiger Eye ขนาดไม่ใหญ่
ตัว Tiger Eye ขนาดอยู่ ขนาด หกจุดห้า มิลนะลูกค้านะตัวนี้นะคะ
อืม เหมาะกับผู้หญิงด้วย
มาจากแอฟริกานะสำหรับเส้นนี้
ใช่ น่ารักค่ะ อันนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเหมือนกันเนาะตัวนี้อ่ะน่ารักนะนี่ไหม
อืมใช่ ค่ะ
นี่ดูในคลิปกับภาพนิ่งได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่
น่ารักนะคะสำหรับเส้นนี้ท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากถามรายละเอียดสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะ
อ่า ต่อไปนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปเส้นต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปก็เป็น Tiger Eye นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น เอ่อ คล้ายๆว่าเป็นสีเดียวนะ เป็น เป็นน้ำตาลเนาะ เป็นน้ำตาลแล้วก็
แต่มีเส้นใหญ่นะคะ
ใช่ เป็นน้ำ
สวยมากๆเลยงานจริง
ลายก็จะมีลายเป็นคล้ายๆเป็นใยไหมสีส้มๆนะอยู่บนตัวลูกปัดนะคะ
ใช่ ค่ะนี่เลยนี่
อันนี้ อันนี้จะเม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ อยู่ที่ สิบสองจุดห้า มิล
สองจุดห้า มิลนะตัวนี้
อันนี้ก็เหมาะกับ เอ่อ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ
ค่ะ
Tiger Eye เพื่อสวมใส่เป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะคะ เสริมโชค เสริมความโชคดีอะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้ ลูก แล้วก็จะมีชามตรงนี้นะคะ เป็นคล้ายๆเป็นเงินลูกปัดนะคะ
อืม มันเป็นเหมือนกังหันเนาะเป็นเหมือนกังหันปะ
อืม
นี่นะคะสำหรับตัวขั้นนะลูกค้านะอ่านี่เลย
ใช่
ดูคลิปควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะสำหรับเส้นนี้นะราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ราคาแพงขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามัน
งาน ใช่ ขนาดใหญ่นิดนึงนะลูกค้านะ
ใช่ ถ้าเทียบกับเมื่อตะกี้อะ
เป็น
ถ้าเทียบกับหยกอันนี้มัน เจ็ดจุดห้า แล้วอันนี้มันสิบสอง
นี่
เห็นไหมคะ
ค่ะ
มันครึ่งครึ่งหนึ่ง
ก็จะแตก
แต่อันนี้ หกจุดห้า ไอ้เมื่อตะกี้เล็กลงมา
ก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึง นะ
ต้องอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะนี่นะ
หกจุดห้า ขนาดมันจะไม่เท่ากัน
มันมันสะท้อน background ข้างหลัง
อืม
ก็เลยมองไม่เห็น ยังไงรบกวนลูกค้าดูเอ่อคลิปคลิปควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะตัวนี้เนาะ
ใช่ อันนี้ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดห้า แล้วก็
ไม่ใช่น้ำหนักขนาดของ
เออขนาดขนาด
ขนาดของตัว Tiger Eye นะ สิบสองจุดห้า มิลนะลูกค้านะ ตัวนี้ใหญ่นิดนึงนะคะนี่
อืมลูกปัดจะเป็นกลมๆเนาะแล้วก็มีเส้นใย
ใช่ค่ะลูกค้ากลมใช่ค่ะมีเส้นใยธรรมชาติของเส้นใย
ของ
Tiger Eye นะคะ ตัวนี้นะ
อืม เส้นใยก็จะเป็นสีเหลืองๆส้มๆอืม
นี่ ใช่ค่ะตามนี่ตามตาม
ใน ในที่เราโชว์
ตามในวิดีโอเลยค่ะ
ที่เราโชว์มันเหมือนกับว่ามีแสงสะท้อน
มาแสงสะท้อนจาก background นะลูกค้านะอืม
อืม อยู่อย่างนี้
อ่านะคะ
อ่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เส้นนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเส้นนี้เนาะ
อ่า ต่อไป
อ่าตัวนี้จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตะกี้
เหมือนตะกี้เหมือนกันแต่นี้จะมีตัวคั่นนิดนึงนะคะตัวนี้
ตัวขั้นเป็นตัวขั้นสีทองเนาะ
ใช่
อันนี้ก็
อ่ะถ้าใส่สามเส้นรวมกันอะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นอะไรคะ ถ้าเป็นใส่ใส่ซะ
Tiger Eye นี่มันจะเป็นเดี๋ยวขอดู
ดูโพย
ดูโพยนิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ใส่ อันนี้
ใช่ ต้องใส่สามเส้นนะคะพี่
เหรอ
ใช่ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะ สามกษัตริย์เหรอ ไม่ใช่
เอ่อ
เขาเรียกว่าอะไร
นี่เขาจะเรียกว่า Tiger Eye สามทหารเสือนะลูกค้านะตัวนี้
Tiger Eye สามทหารเสือ
ใช่นี่ก็ใส่ตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ
นี่ นี่
อ๋อ
อืม ก็มันก็จะมีเอ่อ Tiger Eye มี red มีสีแดงเนี่ยนะคะนี่
อ่ะ
อ่า ใช่
เห็นไหม
นี่นะคะ ก็มี red tiger eye แล้วก็
อ่ะ
blue tiger eye นะคะ
พี่นั่งไม่ทันค่ะ
ก็จะมีทั้งสีแดง
อ่า
แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สี tiger eye นั่นเอง ตัวนี้นะคะ
อืม
ก็เห็นว่า เอ่อ ในตามความเชื่อนะ ก็จะเป็นหินที่แบบว่า เอ่อ เป็นหินแห่งความอย่างรู้ ทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ย แคล้วคลาดและรอดปลอดภัยจากปัญหานะคะ แล้วก็เสริมปัญญา เพิ่มความกล้าหาญนะคะ ตัวนี้เนาะ
อืม เป็นเคล็ด
สำหรับเอ่อ สำหรับเคล็ดที่ เอ่อ เขา
เชื่อกัน
เชื่อเชื่อถือกันมานะคะ ส่วน Red Tiger Eye ก็จะเป็นหินแห่งการต่อสู้นะคะ ช่วยให้ผู้ที่ครอบครองค้นพบ หนทางในการเอาชนะปัญหา เสริมความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แล้วก็ขจัดความกลัว ความวิตกกังวลนะคะ เสริมพลังในการต่อสู้เอาชนะศัตรูพร้อมเผชิญปัญหาต่างๆ ในวันที่ต่อสู้กับชีวิตนะคะ ตัวนี้เนาะ
อืม
ส่วน Blue Tiger Eye ก็จะเป็นหินแห่งความสงบนะคะ ช่วยให้ผู้ที่ได้ครอบครองเนี่ยพบหนทางแห่งความสงบนะคะ คลายความกังวลแล้วก็เพิ่ม สติสัมปชัญญะความรู้ แล้วก็ ไม่ลืมสิ่งที่อยู่ต่อหน้านะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเดินทางไกลนะคะ หรือว่าท่านที่ขับรถบ่อยๆนั่นเองนะคะสำหรับ Blue Tiger Eye นะคะ
อันนี้มันก็แต่ว่าไอตัวเส้นนี้อธิบายเส้นนี้ก่อน
เส้นนี้
เพราะว่าอธิบายเส้นนี้ก่อนนะคะ เส้นนี้มันจะมี
อ่ะเส้นแรกจะเป็น Tiger Eye เนาะ Tiger Eye ก็คือเป็น เอ่อ ท่านใดที่ได้สวมใส่ก็จะ เขาเชื่อถือกันมาว่าจะ ทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยแคล้วคลาดพ้นภัยนะคะ ใส่แล้วก็จะ เอ่อเรียกนะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยเนาะ
อืม
เสริมปัญญานั่นเอง
ก็ อันนี้จะมีตัวขั้นเป็นสีทองนะคะทำให้มันดูแล้วแบบว่ามันก็มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ค่ะ
มันก็จะตัดกับไอตัว Tiger Eye นะ ไอตัวขั้นสีทอง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นตัวขั้นทั้งทั้งทั้งสร้อยข้อมือเลยนะคะ
อืม ดูดูคลิปวิดีโอควบคู่ไปด้วยเลยนะคะลูกค้า
อืม
เพราะว่าตัวนี้เราถ่ายจากสินค้าจริงนะ ตัวนี้นะคะ
อืม อันนี้ก็เป็นราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนาะ
ใช่ ค่ะ เส้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะสำหรับสามเส้นนี้เนาะตัวนี้
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นนี่ที่ว่าเอ่ออะไรนะ
อ่า อ่ะ
สามทหารเสือนะคะ ตัวนี้ก็จะมี Tiger Eye มี Red Tiger Eye แล้วก็มี Blue Tiger Eye นะ
มี
มีถ้าลูกค้าดูดีๆเนี่ยมันจะมีสามสีนะลูกค้านะสำหรับเส้นนี้นะคะ
อืม
นี่เลย ดูในในวิดีโอก็ได้นะคะ
ในวิดีโอก็จะเห็นเฉดสีแดงเนาะ
ใช่
แดงแดงส้มๆ
ค่ะ ใช
แล้วก็จะมีสีฟ้า
่ค่ะ สี
ฟ้าอม ฟ้าอมเขียวๆหน่อยเนาะ
อืม ใช่ค่ะนี่
แล้วก็มีน้ำตาลที่ว่าน้ำตาลน้ำตาลส้มนี่ก็คือเป็น original ของมัน ก็คือเป็นพื้นของมันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้มาจากแอฟริกานะ ขนาดของตัว
อืม
Tiger Eye เนี่ย อยู่ที่ สิบสองจุดห้าศูนย์ มิลนะลูกค้านะ ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ก็ สอง นิ้วนะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะคะ หรือว่าจะเทียบกับเป็นเซนติเมตรก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบหก เซนติเมตรนั่นเองนะคะ สำหรับ สาม เส้นนี้เนาะ
อืม
อืม สวยนะคะ
ก็
งานจริงสวยมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ
ถ้าเจ็ดร้อยเก้าสิบถ้าสามเส้นก็แปดหนึ่งแปดสองสองยี่สี่สองสองพันสี่ลบไปสิบบาทก็เป็นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
ค่ะเนาะ
อืม
สำหรับท่านใดที่สนใจ Tiger Eye เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีเสือเนาะ เอ่อ ชื่อพลอยก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Tiger Eye นะคะ นี่เลย
อืม
สำหรับสามเส้นนี้นะ เส้นละสะ เส้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อย
บาทนะลูกค้านะ
ค่ะ อ่ะ ต่อไป
อ่ะ
อ่ะ มาดูเจ็ดบ้างนะคะ เจ็ด อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นตัวผีเสียตรงๆแล้ว อันนี้จะเป็นพ่อแม่ผีเสียแล้วนะคะแต่อันนี้ตัวตัวเจ็ดจะใหญ่กว่านะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะอันนี้ อือฮึ
ตัวเจ็ดจะอยู่ที่ประมาณแปดมิล
ค่ะ
อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สองนิ้วนะคะ
สองนิ้ว
อันอันนี้ก็คือจะใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้ ใหญ่กว่าตัวลูกผีเสีย
ค่ะ
อืม ตัวลูกผีเสียเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้า แต่ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ที่แปด ก็จะ
อืม
ขนาดก็จะต่างกัน
ต่างกันนะ
อืม
ต่างกันสองมิลนะลูกค้านะ
อืม
ตัวหยกเนี่ยจะแปดมิลตัวนี้
ใช่
หกจุดห้า มิลนะ
ใช่
ตัวนี้ อ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นลูกผีเสีย อันนี้นะคะ ที่เป็น อันนี้จะเป็นลูกผีเสีย แต่อันนี้จะเป็นพ่อแม่ผีเสียละ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นหยกจากพม่า อันมีสองเส้นนะคะ
อืม มันจะมีสองเส้นนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้มั้ง ตัว Tiger Eye เอ้ยไม่ใช่ตัวปีเซียเนี่ยจะจะต่างกันนะลูกค้านะ มันจะมีอยู่อีกเส้นหนึ่งนะคะที่ที่เหมือนกันนะคะ
อืม
ตัวนี้จะคล้ายๆกันเนาะ ราคาจะอยู่ที่
อือฮึ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เช่นกันนะคะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนกัน
เหมือนกันหมด
ตัวปีเซียเหมือนกัน เออ พอดีว่ากล้องเนี่ย มันสะท้อน มันสะท้อนตัว
ไอ้ด้านหลัง
background ข้างหลังนะลูกค้านะ อาจจะไม่ชัดนิดนึง
อืม
เดี๋ยวยังไงรบกวนลูกค้าดูวิดีโอควบคู่นะคะ แล้วก็ดูภาพนิ่งได้นะคะ ตัวนี้ งานจริงนี่ปีเสียสวยมากๆเลย ไม่เห็นนะ มองไม่เห็น
เรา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 ใส่เข้าไปในข้อมือก็ได้
อ่ะเดี๋ยวหนูใส่ไปในข้อมือแล้วกัน มันจะดูเห็นกว่ากันเยอะเลยนี่นะคะ
เออนี่
ก็จะประมาณนี้นะลูกค้านะ เป็นหยกสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีตัวขั้นปีเสียนะคะ ตัวนี้
อืม
ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถ้าใส่
ต่อเส้น
ต่อเส้นนะคะ
อืม อันนี้ก็คือถ้าใส่แบบว่าสักสองเส้นสามเส้นก็สวยดีเหมือนกัน เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าใส่เส้นเดียวอาจจะดูล้นๆไปเนาะแต่ถ้าใส่หลายๆเส้นมันก็ดูแบบว่าดูใหญ่ขึ้นมาก็เอ่อทำให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าต้องการจะเอ่อชอบเรื่องเอ่อหินนำโชค
ค่ะ หยกเป็นพิเศษเนาะ
อืม ใช่ ก็สั่งซื้อกับทางเราได้
ใช่ค่ะตัวนี้ขนาดของหยกเนี่ยอยู่ที่
อันนี้
แปด มิลนะลูกค้านะ เท่ากันนะสำหรับ สาม เส้นนี้นะคะ ขนาดขนาดหยกเท่ากันนะคะ แล้วก็ราคาเส้นละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
อืม
ท่านใดที่สนใจนะคะ อ้อ พอดึงออกมาแล้วเหมือนเหมือนมันชัดขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
อ่า นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ
อืมค่ะ
สวยนะลูกค้านะ หยกแท้นะหายากนะคะ ปัจจุบันนี้เนาะ ท่านใดที่อยากจะสะสม ชอบเป็นพิเศษก็สามารถสอบถามเราได้นะคะ
ใช่ อันนี้ก็หยกจากพม่าไม่ได้หาได้ง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ก็เป็น เออเราก็ เออได้รับมาจากพม่า คุณภาพดีค่ะ รับรองได้
ใช่
โอเค
เนาะ
ค่ะ อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นไฮไลท์ของเรา อันนี้
อ่า ตัวนี
อันนี้ไม่ใช่ว่ากำ
้
เอ่อ สร้อยข้อมืออันนี้ หมื่นสองพันเก้าร้อย นะ อันนี้เรามาเป็นเซตนะคะ
เป็นเซตนะคะ พอดีว่าสร้อยคอเนี่ย เอ่อ
มันใหญ่มาก
ใหญ่นิดนึงนะ ทางเราก็เลยไม่ได้มีรูปภาพให้ดูนะคะ แต่ก็จะเป็นงานจริงที่จะโชว์ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะลูกค้านะ เอ่อ ตัวขั้นเนี่ยเป็นทองเหลืองนะคะ เป็นทองเหลืองนะ เป็นทองเหลืองแท้นะ ไม่ใช่ชุบนะลูกค้านะ
ดูตะขอค่อนข้างใหญ่มาก
อ่า
แข็งแรงมาก
ตะขอแข็งแรงมากค่ะ ตัวนี้ เอ่อ สามเส้นรวมกันอยู่ในเส้นเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้เราขายเป็นเซตนะลูกค้านะ
มา มาพร้อมกับสร้อยข้อมือนะ
มาพร้อมกับสร้อยข้อมือ แต่บังเอิญว่าสร้อยคอมันใหญ่จนเกินไปนะคะ เราก็เลยแบบว่ามาตั้งไว้ที่หน้าจออาจจะไม่สะดวกสักนิดนึงนะคะ
อืม
ก็เลยเอางานจริงมาให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นข้อมือสองเส้นนะลูกค้านะ
อันนี้รวมกันนะขาย
เซตหนึ่งนะคะ สร้อยคอกับข้อมือเซตนี้เราขายที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะลูกค้านะ เราขายเป็นเซตนะคะ ตัวนี้เรามาแยกขายเนาะ
อืม
เป็นหยกเขียวนะคะ ตัวนี้ขนาดของหยกเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลนะลูกค้า ส่วนสร้อยคอเนี่ยยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ สร้อยคอยาว ยี่สิบห้า นิ้ว ส่วนข้อมือเนี่ยก็ หกจุดห้า
นี่
นิ้วเหมือนเดิมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สอง นิ้วนะ สำหรับสร้อยข้อมือนะคะ
จะสังเกตว่าหยกเนี่ยมันจะเป็น
อ่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สามเส้นนะ หนึ่ง ใช่ไหมคะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม เป็นสามเส้น
ค่ะ
สร้อยข้อมือ
อยู่สองเส้นเนาะอืม
ใช่เนี่ย หนึ่งสอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม มีทั้งหมดสามเส้น
แต่อยู่ในเส้นเดียวกันนะลูกค้านะ
ใช่ เพราะว่ามีตัวนี้
มีตัว เอ่อ ตัวเหลือง
อือฮึ
ตัวอ่ะเขาเรียกเขาเรียกนะตัวตัวทองเหลืองขั้นนะคะ ลูกค้าเป็นทองเหลืองแท้นะ ไม่ชุบนะลูกค้านะ
ใช่
ตัวนี้งานจริงสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่
ตะขอก็ใหญ่ด้วย
ใช่เนาะเดี๋ยวเรามาให้ดูข้อมือก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปที่สร้อยคอเนาะไปทีละชิ้นนะคะ
อืม
นี่เลยนี่สร้อยข้อมือก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักนะลูกค้านะแข็งแรงนะคะ ไม่มีขาดแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นทองเหลืองแท้นะ ก็จะมีเหมือนเหมือนลงลงสีปะ
อืม
ลงยาสีใช่ไหม
ลงลงลงสีเอาไว้นะคะเป็นสีแดง
อ่าลงสีสีแดงเนาะตัวนี้นะคะ
มันก็จะตัดกันนะคะ ระหว่างสีทองกับสีแดง
ตัดกับอืมกับทองเหลืองนะคะ ก็จะตัดกันนิดนึงนะลูกค้านะนี่เลย
อืม แล้วก็มีลายฉลุด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นลายคล้ายๆ เป็นลายแบบยุบเป็นลายฉลุ
เหมือนเป็นลายไทยนะคะ
สวยงาม
ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวทองเหลืองนะคะ
ใช่
เหมือนเป็นลายไทยเนาะตัวนี้นะคะ
อืม
อ่าเลย นี่เลย
อันนี้คุ้มแน่นอนเพราะว่าสร้อยคอก็สามเส้นแล้วเออไอตัวสร้อยข้อมือก็อีกสองเส้น
ค่ะ
นะ
ว่าสินค้าชิ้นนี้รู้สึกว่าจะหายากนิดนึงนะคะตัวนี้
อันนี้เป็นงานสั่งทำเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเราเรามาใส่ที่คอสำหรับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาใส่ที่คอนะคะสำหรับสร้อยคอเนาะตัวนี้
อือฮึ
อ่ะ อาจจะยาวนิดนึงนะลูกค้านะ เพราะว่าเส้นเนี้ย
ยี่สิบห้า
ยาว ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ตรงไหมเอ่ย ตรงไหมคะพี่
ตรงค่ะ
อ่ะ อ่า นี่เลยนะคะ ตัวนี้จัดให้หน่อยนิดนึง
อือฮึได้แล้วค่ะ
อ่า โอเค อ่ะ เห็นไหม เห็นหมดไหม
ไม่ไม่หมดเพราะว่ามันยาว
มันยาวเนาะมันยาวนะลูกค้าเนาะ
เออยี่อันนี้มันยี่สิบห้านิ้วค่อนข้างยาวนิดนึง
อ่ะ ค่อนข้างยาวนะคะ ตัวนี้นะ
ค่ะ
ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องถอดตะขอก็ได้นะลูกค้านะสามารถ
สวมเข้าไปในศีรษะได้เลย
ใช่ สวมผ่านศีรษะได้เลยนะคะ ท่านใดที่ชอบแบบอลังการนิดนึงนะคะ เราแนะนำเส้นนี้เลยค่ะ
ใส่แล้วมาดคุณนายมาแน่นอน
ใช่แล้ว อ่า
มาด มาดอาซ่อ
<laughs> เนาะ ท่านใดที่สนใจนะคะ
<laughs> ใช่
ไหนข้อมือ
น้องปูอยากจะลอง อ่ะ อันนี้เป็นข้อมือด้วยนะ
นี่เป็นข้อมือด้วยนะคะ นี่เลย
อืมไขคู่กัน
ขายคู่กันนะ เราเราขายเป็นเซตนะลูกค้านะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะลองใส่ให้ดูนะ ถ้าอยู่ในคอแล้วจะยาวประมาณไหนนะคะสำหรับ อุ้ยสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ อ่ะ หนูจะสวมผ่านศีรษะไปเลยนะ
อืม
โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องถอดตะขอออกเลยเนาะตัวนี้อ่ะ
อ่ะเอาผมออกไปนิดนึง อ่า
นี่นะคะ อุ้ยเย็นมากเลย
เรา
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะยืนให้ดูนิดนึงนะลูกค้านะว่าจะประมาณไหน
เราเรา
นี่
อ่าฮะ มันก็จะอยู่ประมาณตรง ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าอกเรา
อ่ะ ไหน
อ่าฮะ
อ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ
เราก็ใส่คู่กับ
อ่ะนี่เลย
ข้อมือ
อ่ะ เดี๋ยวใส่กับสร้อยข้อมือนะคะ อ่ะ เดี๋ยวยืนตรงๆให้เห็นลูกค้าเห็น
อ่ะ
นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะ ถ้าเป็นเซตนะลูกค้านะ ก็จะสวยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ ยาวถึงแบบกลางหน้าอกเลยเนาะสำหรับเส้นนี้นะคะ
อืม ใช่
นี่เลย
โชว์แขนด้วย โชว์ข้อมือด้วย
อ่า อ่า ข้อมือค่ะ
เราต้องทำเป็นอย่างนี้สิเหมือนแบบนางแบบอ่ะ เออ อย่างเงี้ย
อ่า จะบังไหม
ไม่ เนี่ย
นี่นะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะ ต้อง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 ทางนี้สิ เพราะว่า กล้องจะ สับสนนิดนึงนะคะ นี่เลยนะลูกค้านะ
อือฮึ
อ่า นี่นะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อืม นี่ ประมาณนี้เลยนะ โอเค แม่ค้าเมื่อยขาแล้ว ขออนุญาตนั่งนะคะ เกรงนิดนึง
อันนี้ก็
นี่นะเส้นนี้เลยนะคะ
เส้นนี้บวกกับสร้อยข้อมือนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อเซตนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ท่านใดสนใจติดต่อกลับมาหาเราได้นะคะ ใส่สำหรับเอ่อเสริมดวงนะคะ เพื่อความมั่นคงร่ำรวยแล้วก็เพื่อความโชคดีนะคะ
อืม เนาะ
เอ่อถ้าหากท่านใดสนใจ อันนี้เราไม่ได้มีขายในเว็บไซต์นะ เพราะเราเราเป็นเอ่อ
ค่ะ ตัวนี้เราไลฟ์สดขายโดยตรงเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าท่านใดที่สนใจนะคะ
ใช่ ท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อแล้วรับของไปได้เลย เพราะว่าเรามีของอยู่กับตัวนะคะ
ใช่ มีงานจริงนะ ตัวนี้คือเป็นสินค้าจริงหมดเลย
อืม
ท่านใดที่สนใจก็ สามารถซื้อแล้วก็เอากลับไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอนะคะสำหรับเซตนี้นะคะสำหรับไลฟ์สดของวันนี้นะคะ
อืม
ก็คือจะเป็นงานจริงหมดเลยเนาะตัวนี้นะคะ
ใช่
โดยที่ไม่ต้องรอนะ
ก็อันนี้ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลายช่องทาง
ใช่ค่ะ
โทรหาเราก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด สาม ห้า หก ศูนย์ นะคะหรือว่าเพิ่มเพื่อนนะคะ
ค่ะ
มาถามเกี่ยวกับข้อมูลสินค้า หรือว่าต้องการมาดูสินค้าก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาที่ Glitz Jewelry ได้นะคะ หรือว่าจะเอ่อส่งข้อความนะคะ ถามหาเราผ่านทาง Facebook ก็ได้
ก็ได้เช่นกันนะคะมีหลายช่องทางนะคะ
ใช่ว่าต้อง ว่าต้องการจะมาเห็นสินค้าจริงๆ แล้วก็อยากจะลองสวมใส่ดูสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะใช่แล้ว หรือว่าท่านใดที่อยากจะมาเห็นงานจริงก็ เอ่อ ทักมาหาเราก่อนก็ได้นะคะ
ใช่
อืม
ก็วันนี้ เอ่อ ก็ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทสามารถเข้ามาที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์เนาะ
ใช่ค่ะก็มาไม่ยากนะคะ
ช่วง
ท่านใดที่มาทาง รถไฟฟ้านะคะ ก็มาลงที่สถานีอาโศกเนาะ แล้วก็มาต่อที่ เอ็ม อาร์ ที หนึ่งสถานีเท่านั้นก็คือมาลงที่สถานีเพชรบุรีนะคะ แล้วก็จะออกมาประตูที่สองเนาะ เชื่อมต่อขึ้นกับตึกสิงห์คอมเพล็กซ์เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถมาแลกบัตร แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ข้างล่างว่ามาที่บริษัท White Sparkle ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะออกไปรับที่หน้าลิฟต์เนาะ แล้วก็
อืม
ลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูไม่ว่าจะเป็นเจดเป็นแหวน เอ่อ เป็นแหวนคู่แหวนเดี่ยว แหวนแต่งงานก็สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ ว่าสนใจอยากจะดูสินค้าไหนบ้างเนาะ เพราะว่าทางเราเนี่ยมีทั้งตัวอย่างแล้วก็มีทั้งสินค้าจริงให้ลูกค้าได้จับ ได้จับต้องนะคะ
ได้
ได้ลองนะคะ
อืม
ได้สัมผัสนะคะ อืม หรือว่าท่านใดที่อาจจะยังไม่ไม่สั่งซื้อนะ เวลานั้นก็สามารถดูแบบไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถวัดไซส์แหวน ไว้ก่อนก็ได้เช่นกันค่ะ เนาะ
โอเค ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ แต่ว่าก่อนจะจากให้น้องปูได้ เอ่อ ถ้าใครชื่นชอบต้องทำยังไงคะ
ชื่นชอบ
ก็คือว่าฝากกดไลค์กดแชร์
อ๋อสำหรับเพจของเรานะคะ ท่านใดที่อยากจะติดตามในการไลฟ์สดของเราในแต่ละวันนะคะ ก็สามารถเข้ามาคลิกไลค์หรือว่าเข้ามากดติดตามทางเพจเราได้เลยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะมีการไลฟ์สดก็จะแจ้งไปที่เอ่อหน้าฟีดของลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ อยู่อยู่เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอ
จบ
จบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะว่าพรุ่งนี้เราจะมานำเสนออะไรให้ลูกค้าได้ได้รับชมนะคะเนาะ
โอเค
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ